สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พามาชมสวนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานนะคะ เหตุที่ไม่ได้อัปเดตก็เพราะฝนตกตลอดนะคะ นี่ก็จะเป็นตระกูลผักบล็อกโคลี่เหมือนเดิมนะคะ ที่ทนหนาวได้ดีก็จะเป็นผักตระกูลนี้แหละค่ะบล็อกโคลี่นะคะ ยังสวยงามอยู่นะคะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือต้นตระกูลคะน้า เป็นคล้ายๆกับผักคะน้าค่ะ สามารถเอาไปทำผัดราดหน้า สามารถทำกับขาหมูได้อร่อยนะคะ ทุกคน สวยงามยอดอ่อนๆเลยนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่เนาะ ก็ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ พอดีวันนี้อากาศดี พอพักเที่ยงจากการทำงานรีบขับรถกลับบ้านวิ่งขึ้นสวนไปถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็คือหัวเฟนเน่นนะคะทุกคน หัวเฟนเน่นก็ยังสวยงามเนาะ ยังเก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าหิมะมา กลบเขานานๆหลายๆวันก็เน่าหมดเหมือนกันนะคะ ส่วนมากที่ทนหิมะได้ดีก็จะเป็นตระกูลบรอกโคลีทั้งหมดเลยค่ะ หญ้าจะรกหน่อยนะคะทุกคน เพราะฝนตกมานานมากค่ะ ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสนะคะ ฝนตกลูกเห็บลงตลอดเลย มีวันนี้ที่มีแดดดีนะคะ ถือโอกาส ขึ้นสวนมาถ่ายสวนถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็ตระกูลบรอกโคลีถ้าเป็นแถวบ้านเรานะ ถ้าเล็กๆนะ มันก็จะเป็นเหมือนผักกาดหินค่ะทุกคน แต่ที่นี่เขาจะปลูกจนโตนะ จนโตแล้วมันจะแตกยอดออกมาแล้วก็เก็บเอายอดมันนะคะ เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปทำสลัดอะไรพวกนี้อร่อยค่ะ ไปกินกับลาบกับต้มกับอะไรกับป่นกับอะไรก็อร่อยค่ะ แต่ถ้ากินดิบนะไม่ขมนะคะ แต่ถ้าเอาไปลวกถ้าลวกไม่สุกดีนะ จะมีรสขมนะคะ เป็นคล้ายๆผักกาดหินบ้านเราค่ะ ก็ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูแปลงกระเทียมด้วยค่ะ ผักยังสวยงามนะคะ ทุกคนผักยังสวยงามค่ะ ที่สวยงามก็จะมีตระกูลบรอกโคลีทั้งนั้นละค่ะทุกคน หัวเฟนเน่นเราก็จะปลูกแซมกับผักพวกนี้ไป ทั้งสวนเลยค่ะ หัวเฟนเน่นเอาไปตำส้มตำอร่อยนะคะทุกคน บางคนก็จะงงว่าหัวเฟนเน่นเอาไปกินแบบไหน เอาไปกินสดๆได้ค่ะ กินกับสลัดทำสลัดอร่อย เอาไปตำแทนส้มตำมะละกอก็อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแปลงกระเทียมค่ะ กระเทียมกับหัวหอมที่นี่กระเทียมปลูกง่ายนะคะทุกคน ฝังดินไว้ก็ขึ้นแล้วค่ะไม่ต้องไปรดน้ำ ไม่ต้องไปพรวนดินไม่ต้องทำอะไรเลยฝังดินไว้ก็ขึ้นแล้วส่วนมากกระเทียมก็จะลงช่วงพฤศจิกาธันวาค่ะ อันนี้เป็นแปลงกระเทียมทั้งหมดแล้วก็จะแซมไปด้วยหัวเฟนเน่นแล้วก็บรอกโคลีค่ะบรอกโคลีที่สวนจะปลูกเยอะมากนะคะทุกคน มีหลายสวนนะ ส่วนมากคนที่นี่จะปลูกบรอกโคลีกันเยอะค่ะบรอกโคลีเหมือนผักกาดหินบ้านเราเนี่ย อันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะทุกคน อันนี้เป็นแปลงหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่ก็ปลูกง่ายเหมือนกับกระเทียมเลยค่ะฝังดินไว้ก็ขึ้นแล้วหัวเบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ อันนี้เป็นหอมแบ่งค่ะหอมแบ่งหอมหัวเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงถั่วปากอ้าที่ลงใหม่นะคะทุกคน อันนี้ก็แตกออกมาแล้วค่ะงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ไอ้ที่ปลูกไว้เก่าอันเก่าก็เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นถั่วปากอ้าที่ปลูกด้วยเมล็ด นี่แหละก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแบบนี้ละค่ะ เนาะ ผักหน้าหนาวส่วนมากก็ไม่มีอะไรให้ดูมากมายหรอกค่ะทุกคนก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ถ้าหน้าร้อนจะมีผักเยอะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ